Top of the World วันนี้วันอาทิตย์พาไปเที่ยวแคนาดา ไปเมืองเยลโลไนฟ์ชมแสงเหนือและทำกิจกรรมในฤดูหนาว ตื่นตากับธรรมชาติสวยๆ ของเทือกเขาร็อกกี้ ความงามของทะเลสาบเลคหลุยส์สีเขียวเทอร์คอยส์ข้ามฟ้ามาเที่ยวญี่ปุ่น ชมใบไม้เปลี่ยนสีในภูมิภาคต่างๆ และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติกับดอกซากุระที่บานสะพรั่งนอกฤดูกาลชมทั้งซากุระและใบไม้เปลี่ยนสีในเวลาเดียวกัน ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World วันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ช่วงสายๆ สบายๆวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มาชมรายการสบายๆ เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว Top of the World ผมกับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เรียนคุณผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นบอกกันเลยว่าของฝากมาจากทัสมาเนีย
คำถามคือ
มีแค่สองอัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง
รีบตอบ
รีบตอบมานะครับ แล้วก็มีเพียงแค่สองท่านที่ทางทีมงานเราจะคัดเลือกเราส่งไปให้ เป็นน้ำผึ้งแท้ซึ่งหายากเนื่องจากเป็นน้ำผึ้งที่มาจากผึ้งที่เอาน้ำหวานของดอกลาเวนเดอร์มาทำเป็นน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวน้ำผึ้งจริงๆเขาเรียกว่า honey เนี่ยแต่มันไม่ใช่น้ำผึ้งหรอกเพราะว่ามันมันเป็นไขเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นน้ำหยดๆอ่ะคือต้องตักรับประทานเป็นเหมือนน้ำตาลปึกนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมก็ทานอยู่นะอร่อยมากนะครับ
<laughs> ครับ
หวานเจี๊ยบจริงๆนะครับก็เป็นของสดก็เลยเพิ่งกลับมาก็เอามาฝากคำถามคือที่ทัสมาเนียที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีเพนกวินที่สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับหมายถึงตัวมันเล็กที่สุดในโลกนะครับถามว่าชื่อว่าสายพันธุ์อะไรนะครับให้ตอบเข้ามาใน
ครับ อืม
YouTube ของเรานะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม YouTube นะครับไปที่ YouTube เรา search หา Around the World Thailand นะครับเราก็ไปกดไลค์กดติดตามใน YouTube ของเราเนี่ยคือเราก็จะเผยแพร่คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเยอะแยะเลยไม่ได้มีแค่รายการ Top of the World นะครับแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ครับ
มีรายการประวัติศาสตร์ที่คุณรอมแพงตั้งชื่อรายการวรรณการมาเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ซึ่งคุณรอมแพงก็คือผู้ประพันธ์นิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสกับเรื่องพรหมลิขิตนั่นแหละครับก็มาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เพราะว่าเราอยากให้คนไทยเนี่ยได้รู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเพราะใน
อืม
YouTube ของ Around the World เนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะให้ได้ติดตามในนั้นนะครับก็เชิญชวนนะครับเมื่อวานนี้เราพูดถึงไปสั้นๆว่าจะมีทริปไปชมแสงเหนือที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนทัวร์ไหนๆเขาจัดกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปดูแสงเหนือกันก็มักจะไปถ้าราคาย่อมหน่อยก็จะไปที่รัสเซียไปมูร์มังซึ่งเราก็จัดมูร์มังเหมือนกันปีหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็มีไปชมแสงเหนือทางสแกนดิเนเวียทางยุโรปเหนือกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะไปเราก็ไปปีหน้าเราก็จะมีไปทั้งไปนอนอิกลูหลังคากระจกที่ฟินแลนด์ไปจับปู
ครับ
king crab รับประทานคล้ายๆกับทริปที่คุณธีระเคยไปกับเรา
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกขึ้นเยอะพี่ตะเกิงเพราะว่ามันการบินไทยมีบินตรงไปออสโลแล้วเพราะการเดินทางไปในประเทศ
เซฟไปหนึ่งวัน สองวัน
ประหยัดเป็นหนึ่งวันนะครับ <laughs> เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมันก็จะจัดในช่วงประมาณเดือนกุมภาเดือนมีนาก็จัดไปไอซ์แลนด์นะครับเพราะปีนี้มีโอกาสเห็นแสงเหนือสวยมากแล้วก็สูงมาก แต่ว่าที่ที่คนอื่นเขาไม่เคยจัดไปกันเนี่ยคือไปดูแสงเหนือที่แคนาดา
ครับ
แคนาดาก่อนจะพูดถึงเรื่องแสงเหนือเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีธรรมชาติสวยงามนะมันสวยงามมาก
มันสวยมากเพราะว่าแคนาดาเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมันก็คือเป็นประเทศที่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ผู้คนเขาน้อยพอผู้คนเขาน้อยเนี่ย ไอ้พวกทรัพยากรธรรมชาติมันก็เหลือเยอะ
อุดมสมบูรณ์
มันอุดมสมบูรณ์นะฮะ
ครับ
ผมไปที่อัลเบอร์ตานะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
คาลการีแบมเนี่ยนะ
ครับ
คิดดูว่าผ่านไปเนี่ยสามสิบปีเนี่ยนะบ้านเมืองมันเนี่ยคือมันจะสร้างใหญ่แค่ไหนก็ตามมันไม่สามารถที่จะไปกินพื้นที่ธรรมชาติได้นึกออกไหม
อ่าเพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะแคนาดา
เออแล้วแล้วแคนาดาเขาก็รักษาควบคุม
อ่า
คุณภาพเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็น ความสวยงามที่เรียกว่าเหมือนที่เราเห็นในหนังคาวบอยอ่ะ
ครับ ครับ
หนังที่มันเห็นท้องฟ้าใสๆเห็นภูเขาสวยๆแล้วก็ไอ้ต้นสนที่มัน
โอ้
เออนะแถวแถวอย่างที่เราเคยเห็นภาพมาตั้งแต่อดีตเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยแล้วช่วงที่เราไปเที่ยวนี้มันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะเป็นช่วงหน้าหนาวแต่ปกติเนี่ยในช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยแคนาดามันก็สวยอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เที่ยวนี้เนี่ยที่เราจะไปดูความเป็นแสงเหนือก็ต้องไปหน้าหนาวแหละแต่หน้าหนาวในเขตของแคนาดาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นหน้าหนาวที่แบบบรรยากาศของ
ครับ
western อะ western พวกคาวบอยอะ
อ่า
<laughs> มันจะได้บรรยากาศแบบนั้น
มันก็จะไม่เหมือนยุโรปอ่ะมันก็จะได้บรรยากาศได้ทิวทัศน์นะ
ใช่ใช่
แล้วเทือกเขา Rocky Mountain เนี่ยก็เป็นเทือกเขาที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะที่โดยเฉพาะ
ครับ
Rocky Mountain ในแถบแคนาดา
ใช่ฮะแคนาดาไล่ลงมาแถวโคโลราโดอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเมืองที่คนไทยจำนวนมากเนี่ยเวลาเราโตมาในสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะโตมาท่ามกลางไอ้บรรยากาศแบบนั้นเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในหนังอะนะอืม
อ่า ครับ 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 แล้วก็ที่หนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่สวยพี่เกิงได้ไปมาแล้วเนี่ยที่เมืองแบมกับเลคลุยส์นะครับ
เลคลุยส์แบม ฮะ คือแบมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยพวกยุโรปเนี่ยเข้ามาบุกเบิกฝรั่งเศสก็มาบุกเบิกฝั่งควิเบกใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าคนอังกฤษเนี่ยก็จะมาบุกเบิกอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ก็เข้ามาตั้งแต่วิกตอเรียวิกตอเรียก็กลายเป็นชื่อของสมเด็จพระราชินีของอังกฤษนะฮะแล้วก็ไล่เข้ามาแล้วก็อันนึงที่มันเกิดขึ้นมาคือพวกเส้นทางรถไฟ
ครับ ครับ
เส้นทางรถไฟมันก็ตัดเข้ามาแล้วก็นักลงทุนนักอะไรมันก็เข้ามาหมดนะฮะแล้วก็เข้ามาจนถึงเลคหลุยแล้วก็มีเกิดเป็นโรงแรมเกิดเป็นที่พักเกิดเป็นการบุกเบิกพวกเหมืองแร่พวกอะไรต่อมีอะไร
ครับ
ขุดทองขุดทอง
ครับ
คือแถบตรงกลางของแคนาดาเนี่ยแถวอัลเบอร์ตาเนี่ย มันมีพวก Gold Rush ด้วยนะคือมันไม่ใช่มีเฉพาะแถบซานฟรานซิสโกนึกออกไหม
ครับ อ่ามันมีทั่วโลกอะโกรัช
มันมีอยู่ในแถบไอ้เนี่ยขึ้นไป阿拉สก้าในยุคตื่นทองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ในสมัยเราเนี่ยก็ไม่นึกถึงซานฟรานเพราะไอ้ชื่อทีม
ใช่ มันมี
<laughs> ชื่อทีมฟุตบอล
ซานฟรานซิสโก forty-niner ก็คือ
เออมันมีชื่อทีมฟุตบอล
หนึ่งแปดสี่เก้า
แต่ว่าไอ้กระแสตื่นทองเนี่ยมันก็กินพื้นที่ไปหมดขึ้นไปจนถึงแถบที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คืออัลเบอร์ตา ซึ่งแถบนั้นเนี่ยมันก็คือเมืองคาวบอยของแคนาดา
ครับ
วิถีชีวิตของเขาเนี่ยถ้าเรามันไปในยามปกติสมัยที่ผมไปตอนนู้นเนี่ยก็คือใส่เสื้อลายสกอตมีขี่ม้าเหมือนคาวบอยอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนอิทธิพลของมิดเวสต์น่ะนั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยเวลาไปแถบเนี้ยเราจะได้บรรยากาศแบบนี้นะแล้วก็เลคหลุยเนี่ยก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชา
ครับ ครับ ครับ
นะไปที่นั่นก็ต้องไปทะเลสาบที่มันสวยที่สุดแห่งหนึ่งของแคนาดาก็คือเลคหลุย
เรียกได้ว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะเพราะทะเลสาบสีเขียว turquoise ที่สวยงามมันนึกถึงเวลาเราไปในคือไปในช่วงฤดูหนาวเนี่ยต้นสนที่อยู่รอบๆละแวกนั้นเนี่ยมันก็จะปกคลุมด้วยสีขาวเต็มไปหมดเลยแล้วก็บรรยากาศของทะเลสาบที่สวยงามเป็นวิวที่คือทุกครั้งที่ผมพูดถึงบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยผมจะนึกถึงเทพนิยายของฝรั่งซึ่งเป็นเทพนิยายซึ่งมีหิมะหนาๆอย่างเรื่องนาเนียอย่างไรนะ
ใช่ ฮะ มันเป็นสีที่แบบว่าคุณนึกถึงสีน้ำเงินเข้มๆนะ
ครับ
และเอาสีขาวเจือลงไปหน่อยหนึ่งเนี่ยนั่นแหละ
ครับ
สีของทะเลสาบที่แคนาดาแถบนั้นเนี่ยซึ่ง
ครับ
มันจะเกิดขึ้น ในเฉพาะจุดที่มันมี แสงแดดตัดกับน้ำที่มันมีแร่ธาตุ
ครับ
ที่มันจะคือ แร่ธาตุที่จะทำให้
ครับ
สีฟ้านี่มันเกิดนะ
คือตรงแถวนั้นทะเลสาบมันมาจากการละลายของกลาเซียในละแวกนั้น
ใช่ พูดง่ายว่าไปแคนาดาเนี่ยคนก็นึกถึงเมืองที่มันมีความทันสมัยนะแต่ว่า
ครับ
เส้นทางที่พวกเราไปเนี่ยเราเห็นธรรมชาติที่สวยงาม แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งของแคนาดาเนี่ยก็คือเขาเป็นเมืองที่มันมีผู้คนหลากหลาย
ครับ
อาหารจีนเนี่ยจะอร่อย
อ่ะเพราะว่าในแคนาดาในหลายเมืองเขามีคนจีนอยู่เยอะต้องต้องเรียนคุณผู้ชมจริงๆว่าแคนาดาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เปิดรับคนจากทั่วโลกให้ไปขอวีซ่าทำงานได้ทุกวันนี้ก็ยังเปิดให้ให้ได้อยู่แต่ว่าคนจีนจะอพยพไปเยอะมากในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านจากเอ่อการเช่าฮ่องกงของอังกฤษไปสู่
<laughs> ครับ
เอ่อเป็นเมืองของจีนช่วงนั้นเนี่ยคนจีนก็กลัวเรื่องของความไม่มั่นคงความการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
อืม
ก็ไป apply วีซ่าไปทำงานที่แคนาดากันเยอะเพราะแคนาดาก็จะเป็นแหล่งชุมชนจีนที่เยอะมากแล้วก็มีอาหารจีนที่อร่อยนะครับแต่หนึ่งในเมืองที่เราจะไปแล้วทัวร์ทั่วไปไม่ค่อยได้ไปกันก็คือเมือง
ครับ ครับ
Yellowknife Yellowknife เนี่ยเป็นเมือง
มีดสีเหลืองเนี่ยนะ
เล็กๆเป็นไม่สีเหลืองแต่เป็นเมืองที่สวยงามมีธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่คนแคนาดาแล้วก็คนในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ย เขามาเที่ยวกันเป็นจุดที่สวยที่สุดในการชมแสงเหนือในทวีปอเมริกาเหนือเลยซึ่งคนไทยเนี่ยจะผมเรียกได้ว่าน้อยคนมากที่จะมีโอกาสไปถึงเมือง Yellowknife เพื่อจะไปชมแสงเหนือกันก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่ได้ไปชมแสงเหนือกันที่เมือง Yellowknife นะครับ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยเหมือนกับว่าที่แคนาดาที่
ครับ
Yellowknife เนี่ยในช่วงที่มันมีแสงเหนือเนี่ยโอกาสที่จะเห็นเนี่ยสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะเพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยมันสว่าง
อืม
คืออุปสรรคสำคัญของการเห็นแสงเหนือเนี่ยก็คือเมฆ
คือความเคลียร์ความใสของท้องฟ้า
ใช่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของสถานที่ตั้งซึ่งอยู่ในเขตซึ่งเหนือเส้นอาร์กติกไป พอหรือเปล่า แต่ Yellowknife เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ค่อนข้างเหนือเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสเห็นแสงเหนือได้สูงมาก แล้วอย่างที่เรียนนะว่าช่วงคาบเกี่ยวปีนี้และปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วง ที่เห็นแสงเหนือได้เยอะที่สุดหนึ่งในสิบสองปีสิบสองปีจะเวียนมาครั้งหนึ่งเนี่ยก็เชิญชวน แล้วกิจกรรมที่ Yellowknife เนี่ยนอกจากชมแสงเหนือแล้วเนี่ย เราจะได้ไปขี่ snowmobile นะครับ <laughs> ที่สำคัญคือไปเดินทางผ่านทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง คือที่ Yellowknife เนี่ยแน่นอนว่าไปชมแสงเหนือเนี่ยมันจะต้องเป็นฤดูหนาว
ครับ
แล้วก็อากาศมันจะหนาวเย็น แต่ว่าถึงมันจะหนาวเย็นแค่ไหนก็ตามเวลาเราชมแสงเหนือเนี่ยมันสนุกสนานจนเรา ลืมว่ามันหนาว <laughs> แล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยมีกิจกรรมที่สนุกสนุกให้เราเล่นจนลืมหนาว อย่างเช่นไปขี่ snowmobile ไปนั่ง เลื่อนที่สุนัขฮัสกี้เขาเนี่ยลากเลื่อนให้เราไปนั่งเล่นชมวิวทิวทัศน์กัน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ
ผมจะบอกนะว่าคือพอเราไปสัมผัสเรื่องพวกนี้เราจะพบรายละเอียดอย่างหนึ่งนะอย่างคนอาจจะบอกว่าไปนั่งสุนัขลากเลื่อนเนี่ยฉันไปนั่งมาแล้วที่นั่นที่นี่แต่เอาเข้าจริงนะการนั่งสุนัขลากเลื่อนเนี่ยในแต่ละที่เนี่ย
อ่า มันไม่เหมือนกัน
แล้วมันมีเสน่ห์ต่างกัน
ใช่
มันมีเสน่ห์ต่างกัน
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยหลายท่านถ้าไปมาหลายจุดเนี่ยจะพบเลยว่า เสน่ห์ของมันเนี่ยมันจะต่างกันมากนะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าใครอยากจะไปทดลอง <laughs> แถวแคนาดานี่ก็ลองดู
ไปที่ Yellowknife เนี่ยแหละ รับรองว่ามันไม่ซ้ำกับใคร
นะฮะ
แล้วทริปนี้เนี่ยจะบินเข้าออกที่แวนคูเวอร์ก็บินโดยสายการบิน อีวา นะครับ อีวา ก็เป็นสายการบินในเครือ Star Alliance ก็ได้สะสมไมล์เหมือนกันที่เราสะสมไมล์กับการบินไทยนี่แหละนะครับ
ครับ
ออกเดินทางวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ ในช่วงฤดูหนาว ไปเที่ยวกัน เราก็จะคัดสรรเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปเที่ยวยังสถานที่จุดหมายปลายทางที่ที่ที่ดีที่สุดในแต่ละจุดหมายปลายทางนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาชมรายการท่องเที่ยวกับพวกเรากันต่อครับ เมืองโอบาระเนี่ยจะมีธรรมชาติที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือว่ามันจะมีซากุระซึ่งออกดอกนอกฤดูกาล คือซากุระที่อื่นๆเนี่ยมันจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาเมษาใช่ไหมพี่เกิงแต่ที่เมืองโอบาระเนี่ยมันจะมีซากุระสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมันดันทะลึ่งมาออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ร่วง
แล้วทำไมเรียกซากุระ
ก็มันเป็นซากุระ มันเป็นซากุระสายพันธุ์หนึ่งครับ
<laughs>
พอไปที่เมืองโอบาระเนี่ยเราจะได้ชมสองบรรยากาศเลย คือชมบรรยากาศของซากุระที่กำลังบาน คละสีกับใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงาม Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับเราพูดถึงการไปเที่ยวแต่ละที่พี่ตะเกิดอย่างที่เราคุยกันว่า
ครับ
Around the World นี่เราจะเลือกว่าไปเมืองไหนในช่วงเวลาไหนดีที่สุด คือหลายคนชอบถามผมว่าคุณเอชอบไปเที่ยวที่ไหนที่สุด ผมก็บอกว่ามันบอกไม่ได้ว่าชอบที่ไหนที่สุด แต่มันถ้าถามมาสิว่าเดือนนี้เหมาะที่จะไปเที่ยวที่ไหนที่สุดเนี่ยอันนี้บอกได้เพราะแต่ละที่เนี่ยมันมีเสน่ห์ในช่วงเวลาที่ต่างกัน
อืม ครับ
คือทุกอย่างมันมีฤดูกาลของมันนะครับทักษิณยังมีฤดูกาลกลับมาประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีฤดูของมัน ธรรมชาติสรรพสิ่งก็มีฤดูกาลของมัน ก็คืออย่างเช่นซากุระจะบานในช่วงไหนควรจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรนะครับใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่หนึ่งที่ผมถือว่าสวยงามที่สุดนะครับเพราะว่า
อืม
มันจะต่างกันในยุโรปเวลาพี่ถ้าเกิดไปเที่ยวยุโรปเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะเป็นสีเหลืองล้วนๆของใบแปะก๊วย มันจะไม่ค่อยมีสีสันครบห้าสีของใบไม้เปลี่ยนสีอย่างที่เขาคุยกันก็คือมันจะมีตั้งแต่สีเหลือง สีแดง สีส้มแดงกับส้มอยู่ด้วยกันนะเหลืองแดงส้ม น้ำตาล
อืม
แล้วก็เขียวก็คือใบไม้สีเขียวนี่คือใบไม้ที่มันไม่เปลี่ยนสีเลยก็คือพวกต้นสนเพราะมันก็จะยืนต้นอยู่อย่างนั้นนะเป็น evergreen พอมันเริ่มเปลี่ยนใหม่ๆก็เป็นสีเหลืองบางต้นเปลี่ยนสีแล้วก็กลายเป็นสีแดง
ครับ
นะครับแล้วพอมันจะร่วงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็จะ ร่วงลงไปเพราะเนี่ยมันก็จะมีคละสีกันห้าสีอย่างที่บอกกันอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าป่าไม้เนี่ยมันก็จะปลูกคละต้นไม้คละกันมันจะไม่เป็นสีเดียวเหมือนกับในยุโรปเพราะความสวยงามของญี่ปุ่นก็จะสวย ญี่ปุ่นในแต่ละช่วงเวลาก็จะต่างที่กันอย่างญี่ปุ่นเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีเขาจะไล่จากทางเหนือลงมาทางใต้เพราะว่าทางเหนือเนี่ยอุณหภูมิเวลามันเย็นมันก็จะเย็นก่อนเวลาที่
อืม ครับ
มันอุ่นทางใต้มันจะอุ่นก่อนแล้วไล่ไปทางเหนือทางเหนือก็จะอุ่นช้ากว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็คือเวลาที่อากาศมันเริ่มเย็น พออากาศมันเริ่มเย็นต้นไม้มันก็จะรู้โดยธรรมชาติของมันว่ามันต้องทิ้งใบละถ้ามันไม่ทิ้งใบเนี่ยมันจะตายทั้งต้นเพราะว่าหิมะกำลังจะตกเพราะใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นจะเริ่มที่ฮอกไกโดในช่วงเดือนกันยายนตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนจนถึงช่วงต้นตุลาคมเนี่ยใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีทาง
อืม
ฮอกไกโดซึ่งช่วงพีคเขาจริงๆเนี่ยคือช่วง ต้นตุลาคมเพราะฉะนั้นเราก็จัดไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ ตุลาคมที่จะเกิดซึ่งเราจะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆเนี่ยนะครับในอุทยานแห่งชาติที่ญี่ปุ่นบนเทือกเขาอาซาฮิดาเกะท
อ่าฮะ อาซาฮิดาเกะ
ี่ญี่ปุ่น ครับจุดนั้นก็จะมีจุดให้ชมวิวหลายจุดไม่ว่าจะเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่บ่อน้ำบลูพอนบลูพอนก็คือตามชื่อเลยก็คือบ่อน้ำสีฟ้าที่สวยงามนะครับไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่บริเวณทะเลสาบโทยะ
ค่ะ
นะครับที่ทะเลสาบโทยะเนี่ยเราก็จะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยแล้วก็ได้เห็นภูเขาที่เป็นฝาแฝดของภูเขาไฟฟูจิด้วย <laughs> เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเลยว่าตรงนั้นเป็นฟูจิน้อยเพราะว่าลักษณะเนี่ยมันเป็น
บอกภูเขาไฟ
ทรงกลวย สมมาตรเหมือนฟูจิเป๊ะนะครับแต่ว่าเรียกว่าภูเขาไฟโยเตภูเขาไฟโยเตก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามบริเวณใกล้ๆทะเลสาบโทยะนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่ต่างๆใน ฮอกไกโดเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมทีนี้ใบไม้เปลี่ยนสีมันจะค่อยๆไล่ลงใต้มาใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดที่หนึ่งที่ผมชอบเนี่ยพี่จะเกิดก็คือที่ภูมิภาคคันไซ
อืม ครับ
ภูมิภาคคันไซมันแปลกนะมันไม่ได้อยู่ใต้สุดของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนสีเนี่ยเป็นที่สุดท้ายแล้วช่วงที่ดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ภูมิภาคคันไซที่สวยที่สุดเนี่ยคือช่วงเดือนพฤศจิกายนช่วงปลายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจัดทริปไปดูใบไม้เปลี่ยนสีในภูมิภาคคันไซเนี่ยในช่วงวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับเราก็จะบินไปเข้าที่โอซาก้า
ครับ
เราก็เริ่มต้นเที่ยวเนี่ยชมความสวยงามใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆของทะเลสาบบิวาโกะซึ่งเขาบอกว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของ ญี่ปุ่นเราก็จะขึ้นกระเช้าเวลาขึ้นกระเช้าแล้วชมวิวจากมุมสูงจากบนกระเช้าเห็น ใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งเป็นสีสันที่สวยงามสุดลูกหูลูกตาแล้วที่ภูมิภาคคันไซเนี่ยพี่เกิดมันมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองโอบาระเมืองโอบาระเนี่ยจะมีธรรมชาติที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือว่ามันจะมีซากุระซึ่งออกดอกนอกฤดูกาลคือซากุระที่อื่นๆเนี่ยมันจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาเมษาใช่ไหมพี่เกิดแต่ที่เมืองโอบาระเนี่ยมันจะมีซากุระสายพันธุ์พิเศษซึ่ง มันดันทะลึ่งมาออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ร่วง
เอ๊ะทำไมเรียกซากุระ
ก็มันเป็นซากุระ มันเป็นซากุระสายพันธุ์หนึ่งครับแต่ว่ามันมาออกดอกที่เมืองโอบาระเนี่ยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปที่เมืองโอบาระเราก็จะได้ชมซากุระในบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วง
<laughs> ปีที่แล้วเจอไหม
เจอ
เออ
แล้วมันก็จะออกทุกปีอะครับมันจะออกในช่วงใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นพอไปที่เมืองโอบาระเนี่ยเราจะได้ชมสองบรรยากาศเลยคือชมบรรยากาศของซากุระที่กำลังบานคละสีกับใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามถ้าดูในรูปที่เราภาพประกอบที่ใส่เข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าที่เมืองโอบาระเนี่ยธรรมชาติมันสวยจริงๆมันมีดอกซากุระซึ่งออกดอกสวยงามเยอะแยะมากมายในขณะที่ใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆบริเวณนั้นเนี่ย
ครับ
<laughs> มันก็เปลี่ยนสีเป็นหลากสีหลากสันมากมายมันก็จะมีนอกจากใบไม้เปลี่ยนสีห้าสีแล้วเนี่ยมันก็จะมีสีชมพูของดอกซากุระที่เมืองโอบาระเนี่ยผสมเข้าไปด้วยเพราะอันนี้ก็จะเป็นความแปลกที่สวยงามแล้วก็ที่งดงามของธรรมชาติแล้วทริปนี้เนี่ยเราก็จะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีในอีกหลายที่นะครับ
ครับ
ที่ที่โด่งดังหมู่บ้านที่โด่งดังที่สุดในโลกที่ญี่ปุ่น
อืม
ก็คือชิราคาวาโกะ
เจอคาวาโกะ
ที่นั่นก็จะเป็นที่ที่เราก็จะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่นั่นด้วยไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ทาคายามะทาคายามะก็เป็นจุดใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามแล้วก็เป็น
คือเทศกาลเที่ยวญี่ปุ่นน่ะเริ่มแหละนะฮะทีนี้ก็ยาวไปเลยจนกระทั่งนู่นแหละถึงเมษาพฤษภานู่นแหละถึงจะได้ซากันไปนะฮะ
ครับ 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 ครับแล้วก็ที่บริเวณนั้นเนี่ยจะมีการจุดประดับไฟไม่ใช่จุดไฟสิประดับไฟแสงสีที่สวยงามที่สุดในช่วงฤดูหนาวที่สวนนาบานะโนซาโตะสวนนาบานะโนซาโตะเนี่ยเวลาเขาประดับไฟหรือทำ light up ที่เขาเรียกว่า light up เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดแสดงไฟ ประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ยก็จะเป็นทริปที่ชมธรรมชาติสวยๆทั้งนั้นแต่ขากลับเนี่ยก็จะได้ไปช้อปปิ้งกันที่ Outlet ที่นางโกย่านะครับออกเดินทางวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะครับทริปนี้เป็นทริปเที่ยวแบบสบายชิลๆเลยก็คือนอนญี่ปุ่นเนี่ยถึง ห้า คืนก็คือ เจ็ด วัน ห้า คืนก็ไปแบบสบายเที่ยวสบายนะครับอันนี้ก็เป็นทริปญี่ปุ่นที่เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับส่วนทริปแม่น้ำแซนตอนนี้
ครับ แปดสิบกว่าท่านแล้วนะฮะ
ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเพราะว่า
<laughs>
เรือทั้งลำที่เราชาร์เตอร์มาเนี่ยเราจะรับผู้โดยสารได้อย่างมากนี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนเต็มที่ก็หนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับแล้วถ้าใครที่สนใจจะไปโดยเฉพาะถ้าจะเดินทางไปโดยที่นั่งชั้นธุรกิจเนี่ยต้องรีบจองมากๆ
ครับ ตอนนี้เนี่ยของของการบินไทยเนี่ยเต็มแล้ว
เต็มหมดแล้วชั้นธุรกิจ
ของ Air France เนี่ยมีจองมาแล้ว สิบ ท่านนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปเดินทางด้วยชั้น
ครับ
business เนี่ยต้อง
ต้องรีบอ่ะต้องรีบรีบมากๆนะครับเพราะว่าสายการบินที่บินตรงจากกรุงเทพสะดวกสบายคือไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหนเลยเนี่ย
รีบต้องรีบนะฮะ อืม
ก็มีเพียงแค่สองสายการบินเนี่ยแหละครับคือสายการบินประจำชาติไทยแล้วก็สายการบินประจำชาติฝรั่งเศส ที่ <laughs> ก็จะบินตรงสองประเทศนี้นะครับ
คือตอนนี้พูดง่ายๆว่าเหลือเหลือเพียง สามสิบห้า ที่นั่งนะครับ เหลือเพียง สามสิบห้า ท่านนะครับตามที่เรากำหนดไว้ก็คือ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้เนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
แปดสิบ ห้า
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดอยากจะไปนะครับที่แม่น้ำแซนเนี่ยเรามี เหลือ สามสิบห้า ท่านนะครับ
ครับ แต่เป็นทริปที่เที่ยวกันสนุกสนุกเลยนะครับเพราะว่าเราเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำคือเรือสำราญทั้งลำเนี่ยมันของเราไงเราก็ไม่มีคนอื่นมาท่องเที่ยวปะปนกับเราคือไม่มีทัวร์ไหนเขาทำแบบ Around the World หรอกที่จะ charter เรือทั้งลำไปเที่ยวแล้วเราก็จะพูดคุยกัน
ครับ
พูดคุยเรื่องการเมืองกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไปพูดคุยกันในเรือก็จะมีผู้ร่วมเดินทางตอนนี้เนี่ยก็จะมีคุณธีระ
ครับ
มีคุณสันติสุขแล้วก็มีพี่มาออนภานะครับก็
ครับ
คือทั้งสามท่านเนี่ยก็สนุกสนานแตกต่างกันคุณธีระคุณสันติสุขพอจับคู่กันเนี่ย อย่าง <laughs> ที่เราเห็นกันในรายการนะครับก็จะสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง
เหมือนนกเพนกวินน่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรกันนะพี่ตะเกิง
เขาคุยกันไง
อ๋อตกใจด้วยคุณธีระคุณสันติสุขทำอะไรกัน <laughs> โอเคโอเคเขาคุยกันนะครับแล้วโดยเฉพาะช่วงที่เราเดินทางเนี่ยมันก็น่าจะเป็นช่วงที่
เขาคุยกัน
รัฐบาลผมจะเรียกครม.ช่วงนี้ว่าครม.ข้อสอบรั่วหนึ่งเนี่ยเริ่มทำงานมาแล้วระยะเวลาหนึ่งก็คงจะได้เห็นสีสันบันเทิงกันมากมายเหมือนเวลาที่ไปช่วยน้ำท่วมเราได้เห็นเตา แก๊สรุ่นบลูทูธกันมาแล้วแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็คงได้เห็นอะไรสนุกสนานบันเทิงกันนะครับเป็นสาย นายกหญิงอ่ะนายกหญิงคนที่แล้วก็สร้างความสนุกสนานบันเทิงอับอายประชาชาติกันมาเยอะพอสมควรแล้วเรามาดูนายกหญิงคนที่สองเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ดูจากผลสอบเอ็นของเธอตอนปีข้อสอบรั่วแล้วเนี่ยดูถ้าจะมีเรื่องรั่วรั่วให้ออกมาได้ชมกันเยอะ
ดูต่อไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เดินทางกันในเดือนพฤศจิกายนอยู่ในเรือเนี่ยพอลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสพูดคุยกันเต็มที่ทั้งในเรื่อง
ครับ
โคคุณสันติสุขคุณธีระจับคู่กันเนี่ย รับรองว่า
เหมือนนกเพนกวิน
ไม่ใช่รับรองว่า นายกรัฐมนตรี มีหนาวอ่ะนะครับคือเราไปเที่ยวกันในช่วงอากาศสบายๆแต่ว่า
เดี๋ยวเขาบอกไปทำลายบรรยากาศอีก
<laughs> ไม่ไม่หรอกเพราะว่า
โรแมนติกนะ
เพราะว่าทีมที่ไปเที่ยวพวกเรานักท่องเที่ยวคณะเราเนี่ย ชอบฟังการเมืองกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่บรรยากาศโรแมนติกจริงๆเพราะว่าฝรั่งเศสเป็นเมืองที่สวย
แล้วก็แปดคืนในฝรั่งเศสเนี่ยในราคา สองแสน นิดๆเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับ
ครับ ครับ เราก็ต้องเรียน
อีกสามสิบห้าท่านนะครับที่ใครจะไปแม่น้ำแซนเนี่ยเพียงสามสิบห้าท่านเท่านั้นเองที่เหลืออยู่
ครับ เราต้องเรียนนะครับว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยไป อยากไปการบินไทยตอนนี้การบินไทยชั้นธุรกิจเต็มหมดแล้วถ้าจะไปชั้นธุรกิจไป Air France Air France จะไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเพราะว่า ฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยอยู่แล้วแล้วสายการบิน Air France ใช่พี่เกิงผมดูการจัดอันดับของสายการบินนะเรื่องอาหารเนี่ยก็ได้ระดับความอร่อยเนี่ยอยู่ที่อันดับห้าของสายการบินทั่วโลกเลยนะครับที่การจัดอันดับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เห็นตรงส่วนนั้นนะครับก็เชิญชวนนะครับรีบจองด่วนนะท่านที่ต้องการจะไปเที่ยวแม่น้ำแซนกับเราแม่น้ำสายที่โรแมนติกที่สุดในโลกนะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงนะครับก็ลาผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ